โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันมันมีชื่อว่า Marvel Omega วันนี้เราจะมาทำ gameplay ตัวละครที่มีชื่อว่า Jean Grey ทุกคนนะ แต่ไม่ใช่สอง skin นี้แน่นอน ถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเนาะ โอเค เฮ้ย เกิดมากูเจอคนเลย กูยิงปิ
โอ้ยเก๋ ทำไมมีแต่คนชอบดูฟีนิกซ์อะ
โอ้โหสเลอ
อืม พี่ภูมิอยู่ไหนจ๊ะ จะได้ช่วยด้วย <laughs>
ไม่เป็นไรยิงกูอะ อะไรยิงกูล่ะ สไลด์หา สนามอยู่สนามเว้ยฟีนิกซ์ นึกถึงฟีนิกซ์กับแปดเอกเวอร์
น้องฟีนิกซ์ฟีนิกซ์เก้าแปดเอง
เดี๋ยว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 คนนี้เป็นอะไรคะ สวยทำดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยอี Jean คนเนี้ยอี Jean คนเนี้ยที่ดาฟีนิกซ์กำลังฆ่าอยู่เนี่ย
โอ้ย ผิดตัวเปล่า
ลุย
ดักฟี่กับผิดตัวเปล่า
พี่ตัวป่ะจ๊ะ
ทำคืน
ว้าย
ขออนุญาตทำคืนหนึ่งเม็ดมีหนึ่งเม็ด
เอ่อหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่รู้ว่า skill E ใจตอนนั้นได้ ฉันบินได้เฮ้ยวันนะกองเกิดมาเก็บไหม ตรงตึกพี่ไม่เงินเยอะพอแล้ว
เขาบอกว่าถ้าใช้ skill T แล้วกด skill E ซ้ำอ่ะมันจะกระเด็น
อ๋ออุ้ยรถอ่ะเดี๋ยวซีบอกว่าถ้าเราเก็บรอบไปเรื่อยเราจะอมตะนี่ฉันจะอมตะอะไรมั้งเนี่ย อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นแบบว่าแบบฟีนิกซ์เกิดใหม่อ่ะ I am the dark road sword <laughs> อันนี้ละซาบีนา
ไม่ใช่แล้ว <laughs>
เฮ้ยเราขอฆ่าสักคนได้ไหมเราจะได้ I am the dark Phoenix เอ่มว้ายเหี้ยอ้าวว้าว โอ้ยคนนี้เป็นไรอ่ะเป็นไรช่วยด้วย
อืม
ดอกนี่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 ไล่เม็ดเลยไล่เม็ดไล่เม็ด
นี่แน่
ไล่เม็ด ไล่เม็ด อ๋อ นี่
กลับกันละ
<laughs> เป่า เป่าไหมเป่ามา ระวัง
อืม ค่ะ
มันจะตายแล้วอีนั่นอ่ะ ตายจ้า
โอชีได้
เอาวันนะสมบูรณ์ไป อ๋อ <laughs> ตลกอะตอนเป่าอะเหมือนอันนั้นอะเอาอะไรว่าผมมาเป่าอะ
โอ้
ทำน้องกูเหรอ
ย
ล่วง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 
ชีได้ละ
โหฟีนิกซ์สวยสวยพลังแล้วเสียงพลังคือแสบแก้วแหดมาก แกหูหิ ว้าฮ่าฮ่า
อ้า
โอ้โอ้ตอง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 เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะว้ายลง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  ว้ายอ้ากูทำว้าย มันหาย ว้ายโดนด้วยว้ายโอ้ยโอ้ย
อ้าว
อีดอ อีหัวอีวันด้าเนี่ยเดี๋ยวกูจะฆ่ามึง
โอ้ยชีทำไมบ้า
อุ๊บขอ sorry เราไม่ได้ตั้งใจทำเธอนะเราจะจำอืมฉันจะตายแล้ววันด้ามาฆ่าชนิดจะ I am Phoenix
โอ้ พี่โบจ้า
บอก
อืม
สวย ตายจ้า
อุ้ย
ฮ่าฮ่าว้ายตกใจหมด
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยระวังนะฮ่า
อ๋อ
อ้ายเฮ้ยเฮ้ย ว้าย เราช่วยเราช่วย
โอ้ยข้างหลังอ่ะเป็นไรอ่ะ
สู้สักตั้งไหม
โอ้ย โหวันด้าเนี่ย โอ้
อ่ะอ่ะเป็นไร
โอ้ย ดาร์คฟินิกซ์เป็นไรอ่ะ
ไม่โดนอ่ะ แปะโอ้ยเสียงฉันเสียเสียงอ่ะแจ๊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 ะ โอ้ยฆ่ากูเลยค่ะมันจะได้ I am Phoenix เวอร์มาเลย
อ้ายอ๋อ
ฆ่าเราเลยเราพร้อมแล้วนี่จะเป็นนก โอ๊ยโอ้ย
วิชั่นไม่ได้โก
เหี้ยอะไรนี่เนี่ย ระเบิดไปเลย
แต่รำคาญอะ รำคาญวิชั่นมาก
โอ้ย
ที่หู
วิชั่นเป็นไรอ่ะ
เออ
สวย
เอ็ดเวอร์
เอ้าอีนี่เป็นไรอีนี่มาทำมึงทำไม เป็นอ่ะว้าย มา โอ้ยไอเนี่ยไอคนเนี้ยอีเนี่ยไอคนนั้นอ่ะเออเอามาดิ กูเห็นมึงนะ
โอ้ยนี่ก็ทีก็ได้
จับได้ทุกเม็ด ลงน้ำไปอีดอก <laughs> อุ้ย ว้า ว้า
หัววันด้า โอ้ยรำคาญอ่ะเป็นไรอ่ะ
ตาย
อุ้ยคนเนี้ยไอ้คนเนี้ยอีพวกนี้นี่
ทำอะไรกันเองอีกทำไมทำอย่างนี้ มานะมานะอิสลาม
ฆ่ามันวันด้าฆ่าผัวตัวเอง
เอาแค่นี้มันกลับมาเอาคืน ว้าย โอ้ยมันกดเกาะมันช่วยได้นี่ว่าวันด้าฆ่าซะอีก ฆ่าซะเลยฆ่าซะเลยอีเนี่ย
โอ้ย
วันด้าวันด้าฆ่ากูวันด้าฆ่ากู บายบิช เออ ข้างล่าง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 อีนี่อีนี่
ขอฆ่านะ
ฮ่า วันด้าฉันจะตายแล้วฆ่าซะหน่อย ไม่ ฉันไม่ยอม <laughs> ตลกอ่ะ
ตัว
อ่ะหมายกระทั่งจะฆ่ากูหรือ
อืม
อีตออีอีอีป้าอ้วนนั่นอยู่ไหนแล้ว ถ้าจะฆ่าแกแล้วจะมาฆ่าฉัน เออสวย ส้นตีนไอสัตว์ไอ้เหี้ย สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ลงน้ำไปเนาะเล่นน้ำกัน ฟ้าใหม่กำลังแน่นอนต้องการเนาร้อน <laughs> ร้องถูกไหมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
อุ้ยจ้ะ มันปล่อยคืนพลังบุญคืนพลังบุญ <laughs> ว้าคืนพลังบุญ
โอ้ย เออ
มันโฮมเลยตอนกรีด โอ้ หวังว่าจะไม่มีอะไรเนาะ เอิม ใครอะ เฮ้ยเอาอีนี่ดิเอาอีนี่เอาอีนี่ อีนี่ชอบทำมาทำแล้วฉันจำได้ กูกูก็ทำได้นี่แน่โอ้ยมันจะหนี โอ้ อีสันดานอีกนิดนึงนะ มึงอีอีห่านี้หลายรอบละ หลายรอบแล้วมึงมาหลายรอบแล้ว
จะไปไหน
ดูมันแกล้งมันแกล้งชาวบ้านเขาฮะว่ายิง <laughs> ยิงมีดตัว มึงลงมาเลยมึงลงมาเออไม่สู้จริง มันแกล้งมันแกล้งชาวบ้านหลายรอบเกินนี่เนี่ย มันต้อง รู้โอ้ย
ไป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 
ฮ่า
คิว
เฮ้
คิวเฮม
เฮ้ยระเบิดว้ายสวย
อิน อ้าวจีจะตายแล้วเออ
โอ้ย อีนี่ยุ่งอะไรอ่ะอีเนี่ย
โอ้
อีดอกไอ้แน่
พายุไต้ฝุ่น หยุด ได้สักทีเหอะพายุไต้ฝุ่นอ่ะ พวกพายุไต้ฝุ่น รำคาญมาก
อุ๊บ
ว้าย พายุไต้ฝุ่นโดนน้ำแข็งตัวเอง
เดี๋ยวอีนั้นจะไหนละ นี่ไงนี่อีนี้แหละจำชื่อมันได้ยิงยิงยิงกูยิงเม็ด เออล่วงจ้า เฮ้อ
ไอ้นี่ฉีดเหรอ
โอ้ยยิงครับป้อมกะ โอ้โอ้
เฮ้ยลุงอีทีมมา
ย นั่นลุม ยิงกูสินี่แน่กระเด็นไปเลยยอ
กินไฟ พายุฮาตารุน
ลงน้ำไปเนาะ อุ้ยวันนะฮะ
อย่างนี้นะ หูหิพายุหูหิ อุ้ย มันเกิดล้าจัง ว่าผิดคน
อืม อุ้ยมึงทำกูเหรอนี่กูก็มี
ข้างหลังใคร
<laughs> เดี๋ยวอีนี่เป็นไรใต้ใต้ตีนนี่เป็นไร อะไรจ๊ะ
หนูอยากได้เลือดอ่ะมันตายแล้ว
ยิงซะสิ โอ้ยอีสันดาน เออสวยโอ้ยมันโดนกูละอีดอกอ่ะฮะ
หนูจะตายแล้วพี่ภูมิ
เฮ้ยฮะ มานะมานะมานะ
หนูจะตายแล้วหนูจะตุยแล้วอ่ะ
มานะนิดเดียวนิดเดียวมานะระเบิดระเบิด โดนระเบิดไม่น่ามีมันเลยมึง โอ้ ไอ้จะได้เลือดนั้นเราจะได้รอดเต็มแล้วไปกันเถอะ เราต้องไประเบิดตรงกลางนะให้ชาวบ้านเขารู้
ไป
ให้ชาวบ้านเขารู้ว่าเราละข้างไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้ว
อ้ายอ้าย
แต่ป้าเสร็จ อุ้ยนี่แกตายนี่แกตาย จบ ว่าอีนี้อีนี้อีนี้อี Jean เก้าอี Jean คนเก้าที่มันยิงเราอีแคทเนี่ยแคททารีนเพียสเนี่ย มันอยู่ตรงนู้นน้อย มึงสันดาน
อีแคทค่ะ มึงเข้าเข้าเข้าสารไปเลยมึง ไม่ให้จ่ายจ้าไม่ให้จ่าย
โอ้ยยาฮะกดเกาะจ้า
เห็นหมดเลย
มาสิ โอ้ยจะตายแล้วอันนั้นนิดเดียว
จะตายแล้วจะตายแล้ว ไม่เห็นมากมั้ง
เห็นมากมา ว้าย อีนี่ก็ตามไม่หยุด เดี๋ยวเรากูจะวน
อุ้ยกล้องเก็บกล้องก่อน
จะวนไปดักมันยอก เห็นมันแล้วจ้าจำมึงได้
โอ้ยอร่อย
ไหน อีบรรดาตัวพ่อชอบแกล้งเนี่ย โหเสียงเสียงฟีนิกซ์แสบแก้วหูมากอะแต่สวยแต่จะชอบมันสวยดิ มึงมาเซอร์กูหน่อยมาอีสันดาน
สวยนะ
นี่แน่เอาคืน มาหน้าทำมาตรงโกดังสิ
เฮ้ย
ทำมาตรงโกดังญี่ปุ่นเร็วเขาขายเขาขายของมือสองกันอยู่ถูกมาก
มันกำลังไปจ้ะ เออเออ อยากให้มันจะถอนสะท้อนฉีดหัวแล้วตอนยิงได้ปะ
ว้ายใครอะเสือไม่ดูเลย มาสิมาสิ อ๋ออีอ้วน
อุ้ยใครร่วงอ่ะ
ฉันอีอ้วน จบจ้า
ยิงเลย อุ้ยชีไปไหนอ่ะชีนู่นชีอยู่นู่น ชีอยู่นี่
อ่ะนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อ
เม็ดเดียว ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่แล้วอีกใครเนี่ยใครคะ
อ๋อ
กูก็มีกูก็มี กูกูก็มีแบบมึงเลยลงน้ำไปอีกกระเทยนี่แน่
โอ้ยรำคาญอ่ะ นี่ก็ฉีดอยู่ได้
เฮ้ยทุกคนจีนสนุกนะว่าไปเนี่ยวันหน้ามาฆ่าฉันสิ มาเลยตอนนี้แหละ
โอ้ยฉันก็ฉีดอยู่ได้
โอ้ มึงมาลุมจี้ด้านน่าเกลียดอ่ะ อีนวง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ข้างล่างข้างล่าง
โอ้ย ฉีดอยู่นั่น วันวันไม่ทำอะไร
ตลกอะทุกคนจีนอะสนุกนะว่าไป
จะไปไหน ไม่ให้ไป โอ้ยขนมคิดแคทหยุดดิ
คนมาเจอกันอีก โอ้ยโอ้ย
จำคอน
ขอบ thank you ได้กูจะจับมึงไว้ฮะ
บายเบช
มึงทำกูเหรออีหุ่นยนต์กระป๋องอีจิมกระป๋อง
<laughs>
อี จิมกระป๋องนี่เนี่ยกูยิงยิงยิงนั่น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 ยิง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 นี่นะยิงกลับเลยนี่แน่ไม่ยอม ใครวะอาเคมิยังรอดอีกเหรอเธอเธอจะเกิดใหม่ไหม
ฉันจะเกิดใหม่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
ว้าย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นู้มันยิงนู้มันเล่น
โอ้ ย เอาเลยฆ่าฉันเลยเอาเลย
อ้า ว้ายว้ายกูกูกูก็กูก็จะเกิดแล้วฉันจะเกิดแล้วขอเกิดให้ภูมิภูมิได้เกิดเอานะให้พี่ได้เกิดเอาเลยเอ้า
อ้าวอีกสี่ที่นั่นแหละ
บายบิช
โอ้ยยิงได้ไหม โอ้ยตายเลยอ่ะ Jean Grey คนนี้นะ
ฉันตามอยู่ มาที่เดิมหน่อย มันลุมมันลุม นี่นี่นี่มันเจ็บมันเจ็บ ว้ายว้ายฉี่ร่วงฉี่ร่วง ว้าย ฉี่เซิร์ฟ ชีเซิร์ฟ วันนะวันนะวันนะเห็นไหมเห็นอะไรไหมอ๋ออีแคทนัวโอ้โหตายแล้วอย่าอีแคทนัว ไม่ยอมตายอีดอกมึงไปอยู่แล้ว กูมานะแต่กูกลับมาเอาคืน เออ
แน่
อ่า
ขนมแคทนัวอยู่นะ อีงูตายอยู่เลย
โอ้ยโอ้ยดึงโดนดึงทีนี้ โอ้ยโอ้ยเรียกโอ้โหอากาธาประมาณร้อยล้านตัวลุมฆ่าฉัน ดึงฟรีอีดอกนี่เนี่ยเอาคืนให้หมด
ยัง
เป็นไรล่ะ
อยู่ไหนตระ
มึงก็มาตอนที่กู โอ้ย โอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ยอยา ว้าไปแล้ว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 
ยูมีไหน
มึง มาด้วยด้วยตรงนี้ตรงนี้ตรงเมืองโอ้ยตรงเมืองลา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 ใครจะ อยู่ให้มึงล่ะเพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าบายเบส เออฉันจะฉันจะมาเอาคืนฉันจะกลับมาล้างแค้น
อือ
ฉันจะกลับมาล้างแค้น มันอยู่ตรงนั้นอะตรงมุมมันอะ E N Game นะ E สนามกีฬานะก็ E อากาธา X A อะไรสักอย่าง X L E ห้านั่นอะ สวยแล้วสวยแล้ว E A L ไหม C L มึงมึงมึงก็ไม่ต่างอะไรสองคนเนี้ย มึงมึงไม่ต่างอะไรวะนะมันตรงสนามกีฬา เอาอีนั่นด้วยเอาอากาธาด้วยแล้วก็เอาอีนี้ด้วย มึงไม่ต่างอะไรกันเลย มึงไม่มีความต่างอะไรกันเลยอีเนี้ย
โอ้ยคือเป็นไรอ่ะชอบมาฉีดชอบมายุ่งอ่ะเป็นไรอ่ะ
อีเนี่ยตายที่สันดาน อืม
นี่ขนมไอ้แก้วตาย
ตายไปเลย เอ็ก แอล
โอ้ยจะตายแล้ววะชีจะตายแล้ววะชีจะเสริม
โอ้ตายแล้วโอ้ นี่ก็ชอบชี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเป็นหนูแกงแมง อิสันดาน โอ้ยโอ้ยมาสิลงมาลงมา ตามก็เหนื่อยจริง
นี่แน่ <laughs>
ชีวิต สวัสดีจ้า หา
ดาว พี่อุ้มอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงสนามกีฬาค่า E N Game อยู่ N G อยู่ E N G โอ้ย N G โอ้ย N G
เออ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 
โอ้โอ้ตายแล้ว เอาอีนี่ชีดีเลยครับชีดี ทำไมล่ะทำไมล่ะมันอยู่มีการสเต็ปโดดโดดแกงแกงโดดแกงแกง โอ้โห ชาติเป็ดนี่แน่ กูไม่เห็นมึงเลยมั้ง
เห็นนะ พี่อุ้มระวังตุยนะ
โอ้ยโอ้โหมันแทงส่วนตูดฉัน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เราจะยอมแพ้คนนี้ไม่ได้ ซีแทงแม่นนะ ซีเป็นนั้นดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง
นี่แน่ แทงแม่นแล้วไงมี skill สวน
ออกมาสิ ออกมาสิมาเลย ให้กูเล่นสตอบ้างนะมึงนะ
ไม่โดน
แล้วล่ะลองมันส่วนนะ กูว่าแล้วโอ้ยกดใส่ไม่ทันนะกดเกาะไม่ได้ โอ้ยโหฮะ เอ่ม หลบละเด้ บายบิส ว้า
อืม
ว้า
เหมือน เหมือนผีอ่ะวิ่งขึ้นมาแล้วเป่า
ดักนะเลยจบจบ
<laughs>
มีใครบ้างที่กูยังไม่ได้ไปเคลียร์นี่เนี่ย เจ้านี้แรง ใช่ละไม่ใช่อีนี่แล้วหนึ่ง มันจะกลับมาปะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอีบ้าอะไรอีบ้าอีบ้า
อีบ้า
อีบ้า อีบ้า อีบ้า นี่ sorry ไปเถอะไปเถอะ
Sorry Chanel
เอาอีนี่เอาอีนี่เอาอีนี่ โอ้ตาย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  ตายเหอะ ว้า ว้า
Sorry Chanel
โอ้อีสตอมอีสตอมคนที่ชื่อวันด้าชื่อมึงชื่อเดียวกับมึงเลย
โอ้โห
เป็นญาติกันอันนี้ อุ๊บ
ว้า
หุ้ยเฮีย
โอ้โห โอ้ยโดนเผานิดนึงไม่เป็นไรพี่ภูมิ
ไปแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่ เป็นไรเป็นไรล่ะฮะเป็นไร เป็นไร บ้าอีซัมบ้า
อืม โอ้ย ภาวะไม่ซึมซึมแล้ว
มาสิมาสิเออยิงมันยิงมันฮ่าฮ่าฮ่า เลเม็ดเลเม็ดโอ้ยเลเม็ดโอ้ยเลเม็ด
นี่ไหนนี่ไหน
ระวังระวัง
ค่ะ
ฮ่า
จิตดาแล้วจิตดา
ว้า เป็นอะไรบ้า
คนชื่อแอน
เป็นอะไร เป็นอะไรแองเจโล แองเจโลแองเจโล โจโลโมมานี่อีโจโลโม เฮ้ย แอบ โดนด้วย อ่า ว้า what sorry
Sorry Chanel
ว้า อุ๊บ ไปกันเถอะ
อุ๊บเซอร์
ขอระเบิดอีกทีหนึ่งจะจบคลิป คลิปนี้สนุกอะทุกคน เฮ้ยใครอะ
เฮ้ย
ว่ามันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว มันกระชากคอใครวะ
แองเจิล
กระชากคออีจอย อีจอยหมุนเป็นสองร้อยสิบองศาเลย
นี่สมน้ำหน้า นี่มันไงล่ะหินสอนหิน
อีแคทนัว อีแคทนัว ดูกูนะ ฮ่าเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มีคนตอนนี้มีคนเยอะเยอะเยอะ เอาอย่างนี้ก็เอาอย่างนี้โอ้ยกูจับมินี่ได้แต่มินี่นะตอนนั้นทำกูอีอ้วนเนี่ยอีอ้วนเนี่ย วีรกรรมเยอะนะ
โอ้โอ้สวัสดีจ้ะ เออสวัสดีจ้ะไม่มี
ว้าย
ออกไป
วีรกรรมเยอะนะวีรกรรมเยอะนะ วีรกรรมเยอะนะวีรกรรมเยอะนะนี่ไหนดอก วีรกรรมเยอะนะวันหน้ามาฆ่าสิจะปิดจบเกมแล้วฉันจบเกมนี้อุ้ยแต่แล้วต้องฆ่าแล้วอีดอกมาแล้วนี่ เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้ อ๊บ ไฮเบส
คลิปยาวเนาะ
ไปลงมาด้วยกัน
สวัสดีจ้าค่ะ
เราเอ้ยระวังกูว่าแล้ว ตึกตึก ตึกตึกกูก็ตึกตึกตึกรอเลยตึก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  ตามนะตามนะตามสุด รับกรรมไป มาด้วยกัน ลงลงด้วยกัน
ค่ะ ไม่ให้บิน
ว้า มานะค่ะเซนสีตรงนี้เอาตรงนี้ต้องการตรงนี้ด่วนๆเอาเลย เออทุกคนลุมฆ่ากูทุกคนลุมฆ่ากูทุกคนมาฆ่าฉันทุกคนต้องการฉันทุกคนต้องการฉันอ้าว อ้าว
ไปไหน
เอาเยอะๆเอาคนเยอะๆนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ้าวทุกคนต้องการฉัน เอาเลยจ้าว้าวเย้ มานะเอา มานะฆ่ากูมานะฆ่ากูมานะฆ่ากูนิดเดียว ไอโดน
Sorry now เอาอีกสิ เอาอีก อ๋อ yeah
sorry
ไม่ใช่ตรงนี้
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการเล่น Jean นะ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบหรือว่าที่แรงเกินไปขอโทษด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ GamePlay Jean ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบาย